ครับ Someday Low Pay แล้วก็ What City ครับผมและบอกไว้นะที่นี้เลยนะครับผมเผื่อผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนดูอยู่นะครับผมพื้นที่ว่างสปอนเซอร์ของเรายังเหลือเยอะใช่ไหมครับน้องโบ๊ท
ถูกต้องฮะเรียกว่าตอนนี้ยังมีโอยังเขาเรียกว่ายังมีเวลาใช้คำว่ายังมีเวลาอยู่ครับสปอนเซอร์คนไหนที่สนใจร่วมเดินทางกับเรานะ
ใช่ครับ
What City GTAV Pro League ตรงนี้ครับเข้ามาสนับสนุนเข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนนะยังไงครับแต่ตรงนี้ครับแมตช์ที่ 2กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งครับสำหรับ Versace กับ Simple ครับสลับฝั่งกันมานะฮะแบนเฟดก่อนเลยตรงนี้ไม่รู้ว่า
ครับผม
Simple น่าจะเลือกแบนเป็นอะไรครับตรงนี้ปากฉลามมาออกไป2ครับตรงนี้ทั้งสองทีมมาเหมือนกันครับ
ครับผมผมว่าน่าจบที่ปากฉลาม3ไมพู1นะ ใช่ไหมตะกี้รอบตะกี้เขาแบนอะไรบ้างนะ จำไม่ได้ละนั่นแบนแบบนี้หรือเปล่า
เหมือนกันนะน่า
น่าจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับถ้าจำไม่ผิดเป็นปากฉลาม3ไม้พู1นะ
ใช่ครับผมเลือกแบนแบบเดิมครับผม จะส่งผลให้ทาง Versace นั้นสามารถแก้เกมได้หรือเปล่านะครับผมหรือจะเป็นชัยชนะของ Simple อีกครั้งหนึ่งครับต้องมารอชมเอาใจช่วยกันครับผม เชียร์ใครครับรักใครครับผมพิมพ์เข้ามาเลย VSC ครับ Versace หรือว่าจะเป็น Simple SP พิมพ์กันเข้ามาเยอะนะครับผมคุณผู้ชม
ใช่ฮะหรือเรียกจะให้กำลังใจพวกเราบ้างก็ได้นะฮะสำหรับ caster สู้ๆนะฝากด้วยตรงนี้นะฮะอยากได้กำลังใจอยู่เหมือนกันนะฮะยังไงก็ทุกท่านนะใครดูอยู่ชมอยู่แล้วมือว่างๆก็เรียกว่าให้กำลังใจพวกเราได้หรือพูดคุยกับพวกเราได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทาง
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ
What City ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Nimo TV Twitch TV รวมไปถึง TikTok ก็ทำแล้วเหมือนกันสำหรับ whatcity.official ฮะยังไงลองไปกด
ครับ
follow กันไว้ได้นะแต่ตอนนี้ครับแมตช์ที่ 2กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งครับสำหรับ Simple กับ Versace ครับ Simple มาในช่วงของสีน้ำเงินครับส่วน Versace ครับเปลี่ยนสีมาในชุดของสีแดง
ใช่ครับผมและนับถอยหลังครับผมเกมเริ่มขึ้นแล้วครับทั้งสองฝ่าย ลงเบิกรถกันออกมาก่อนครับเพื่อที่จะเข้าพื้นที่ play zone ครับ เรามาดูกันว่าเกมนี้จะมีผลอะไรไหมครับผม ในช่วงนาทีแรกจะมีการปรับเปลี่ยนการเล่นหรือเปล่าจะมีการบุกเร็วหรือเปล่าครับผมเรามารอเชียร์เอาใจเชียร์เอาใจช่วยกันครับผม มาครับ
ใช่ฮะ โอ้มาแล้วฮะมาแล้วฮะมากันแบบตึงๆเลยต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปครับว่า Simple นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่เดินทางมาไกลเหมือนกันนะฮะจากรอบ 512ทีมนะค่อยๆไหลเข้ามาจนถึงตรงนี้แต่ตรงนี้ครับ Versace บอกว่าไม่รอช้าขอบุกหนักๆใส่เลยแล้วกันครับทั้งที่ทาง
ครับผม แล้วโอ้โห
Simple เนี่ยเป็นบ้านของตัวเองแต่ยังเซตได้ไม่เต็มที่เต็มทางเท่าไหร่ก็แต่แล้ว Versace ตีทะลุมาตรงนี้ครับแล้วมุ่งตรงๆลงมีหนึ่งคนก้มลงไปเก็บธงอยู่กันแล้วเป็นโจ๊กกับสตาร์ก็เทรดมา2คิวแรกจากเกมนี้ครับไล่กันมาเรื่อยๆครับแล้วยืนเก็บธงเนียนๆชิวๆอยู่มีตัวช่วยสกัดเอาไว้แล้วยังไงครับไล่ฟันไล่แทงกันอยู่ในบริเวณธง A ของทาง Simple ก็แล้ว trade มาเป็น X Legendary ก็เก็บทำพิซซี่ไปไล่แค่ลุกขึ้นมาแค่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวจะพาเอาธงไปให้เขาสำหรับมาเวลครับเก็บไปธงแรกของเกมนี้1นาทีพอดีเป๊ะนะฮะสำหรับ Versace ขึ้นไปก่อน 5-0 ครับ
ใช่ครับผมแล้วเป็นทางซิมเพิลครับเทไม่ได้3 kill 4 kill ตรงนี้ครับผมจากจอห์นนี่แซลมอนและไอและจอห์นนี่มาอีกแล้วครับผมโอ้โหขึ้น
เฮ้ย
kill มารัวๆครับผมจากซิมเพิลและเอ็กซ์เจเนอรี่ครับประเทศจอห์นนี่กันมาได้ครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
ใช่ฮะ ถูกต้องครับแต่จังหวะเมื่อสักครู่ครับพี่โฟร์ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นจังหวะที่ซิมเพิลไปเหมือนกันครับเราธงกลับมาด้วยฮะ5-5ตีเสมอกันมาไม่ยอมจริงฮะไล่กันมาเคลียร์ตัวผู้เล่นออกไป5
โอ้โห ครับผม โอ้
6 7 คนเสียหายหลายแสนทั้ง2ทีมครับกระจายกระจายกันไปครับแล้วนี่ครับพิซซี่ปากฉลามคนนี้ก็วิ่งขึ้นมาบริเวณธงเอของวอซาเช่เหมือนกันครับ1คนครับเพื่อนของตัวเองอยู่ในข้างในตรงนั้นแล้ววิ่งมากำลังจะบูทไปพอดีแต่โดนปืนไปยิงสกัดเอาไว้ก่อนแล้วเขาตามมาซ้ำอยู่ ตรงนี้เรียบร้อยก็เป็นไบค์ครับเก็บทางเดมอนไปแล้วเรียกกำลังเสริมบอกว่ามาเพื่อนมาเพื่อนตรงนี้มันได้อยู่ฮะกำลังมากันแล้วเพื่อนมากันแล้วฮะทางซิมเพิลก็วิ่งกูขึ้นไป 5-6 คนตรงนั้นครับบริเวณธงเอของเวอร์ซาเช่ด้านหน้าไกลๆ
ใช่ครับผมและทิ้งเอ็ดเวิร์ดเอาไว้ครับผมคุมเชิงธงของตัวเองเอาไว้ครับแล้วเป็นน้ำชัยครับไปเก็บตุยมาได้ครับผมตุยตุยตุยอะไรสักอย่างนี่แหละครับขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นสายดัตครับผมไล่โชว์อยู่จอห์นนี่ครับผมอีกมุมนึงไปเก็บเบมอสไปได้ด้วยไม้พูครับผม ยังไล่กันอยู่ครับเทกันไปเทกันมาครับทั้งสองทีมครับแล้วเป็นไกโอครับไปเก็บบีกินมาได้1 kill และโจ๊กครับ
ครับ
trade กันมาเป็นดีมอนและไกโอไม่ได้โจ๊กกลับมาครับมาเวลครับมาเชเต้ไปสับจอห์นนี่โอ้โหเทกันไปเทกันมาครับน้องโบ๊ทคนละ1 kill ครับ
ใช่ฮะเรียกว่าไม่ยอมกันจริงๆครับมันกินกันไม่ลงอาหารไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่กับมือนี้ครับแต่สตาร์ครับเก็บทามาเวลไปเหมือนกันแล้วยังไงฮะบูทมาตรงนี้แล้วเพื่อนเข้ามาสกัดกันไว้ก่อนไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าแต่เป็นเอ็กดีเจนรี่เก็บทางตุ๋ยไปครับด้วยไม้ปูฮะและอีกคู่หนึ่งนะตรงนี้คาโร
ครับผม
trade ทางสกายไปแล้วโยกย้ายมาตรงนี้หมัดอยู่หมัดเปล่าหมัดสนับเอาหมดทุกอย่างครับแล้วเก็บอาวุธกันมาผัดกันมาแล้วเหมือนจะเข้ามา retake ในจังหวะที่2ครับสำหรับเวอร์ซาเช่ปีนมาแล้วจังหวะนี้ไงครับคลิกขวาค้างรอไว้อยู่แล้วสำหรับคาโรครับเพียงแค่คุณเดินลงมาเท่านั้นนะเรารออยู่แล้ววิ่งมาบูตรงนี้แต่มันไม่เข้าหัวดีที่ยังไม่
แล้วเสยมา
critical แล้วของจริงเขามาของจริงเขากำลังเดินมาถึงแล้วตรงนี้เคาะมาไกลๆครับเอ็กวิ่งมาตรงนี้แล้ว2-3คิวมาตรงนี้แล้วติ้งขึ้นมาตรงนี้เป็นไทรทัสครับเก็บตรงที่2ให้กับซิมเพิลครับขึ้นนำไปก่อนครับ10-5ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
โอ้โหและเอ็ก ใช่ครับเป็นเกมที่ซิมเพิลนำขึ้นมาก่อนแล้วนะครับผมแล้วเหลือเวลาเหลือแค่3นาทีกว่าๆเท่านั้นครับต้องคอยแก้เกมครับเวอร์เช่และไกโอนี้เหลือคนเดียวครับผม ต้องปั๊มเพนขึ้นมาก่อนแล้วสับมาจากไม้มาจังหวะนี้โดนเบฮมอสครับผมลงไปนอนและโดนสับมาจากโจ๊กครับเทรดกลับมาได้โอ้โห มันดุเดือดจริงๆครับ แล้วต้องเวอร์เช่ครับผมจะทำเกมบุกบ้างหรือเปล่าครับผมหรือว่าต้องรอคอย reset group กลับมาก่อน regroup เพื่อนก่อนนะครับ JR ครับ มือปืนคอยซุ่มอยู่ไกลๆครับผมแล้ววิ่งเข้ามาแล้วครับผมเวอร์เช่เปิดมาก่อนจากนำชัยครับผม kill แรกครับใน fight นี้ครับเก็บเดมอนออกไป แล้วจะต่อเนื่องหรือเปล่าเดี๋ยวมีจอห์นนี่อยู่เหมือนกันทางซิมเพิลครับผมโจครับไปเก็บป๊อปปี้มาได้1
ต้องฮะ
kill แล้วจอห์นนี่เอาจนได้ครับผมไม้ภูเก็บนำชัยออกไปแล้วพีซี่ได้1 kill จาก JR ครับและจอห์นนี่ on fire ต่อเนื่องครับเก็บเบมอสต่อออกไปเลยครับผมโอ้โห
โอ้โหนี่ฮะ ถูกต้องอะเรียกว่ามา
ใช่ครับแต่จอห์นนี่ครับผม ยัง on fire อยู่ครับ on fire ต่อเนื่องครับผม แล้วคอยไล่ไล่อยู่ยังทุบแล้วจังหวะนี้เป็นตาไปเก็บปลามาได้ครับผม โอ้โหและเรียบร้อยเลยครับโดนยิงหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหกระเด็นไกลเหลือเกินครับ แล้วบีกินครับ ตัดมายังต่อยต่อยอย่างต่อเนื่องครับบุกครับพยายามเอาธงนี้ได้ครับเวอร์เช่แต่ต้องทำให้ได้ครับจะได้หรือเปล่าเอ็ดเวิร์ดครับผมไปได้1 kill จากมาเวลครับจอห์นนี่เก็บบีกินมาได้และพิซซี่ครับไปได้ JR ไป1 kill ในเอ็กเทดมาเป็นจอห์นนี่ครับผม มังกี้ครับต้องมาหาทรัพยากรให้เพื่อนก่อนครับ โอ้โหน้องโบ๊ทเดือดจริงๆครับเกมนี้ ยังต่อเนื่องอยู่ครับจากเอ็กครับผม เหลืออยู่คนเดียวนะในกาวงล้อมและเก็บไป1 kill ไคโอออกไปก่อน และยังต่อเนื่องอีกหรือเปล่าครับยังเก็บต่อเนื่องหรือเปล่าต้องมารอดูแล้วโดนตัดมาก่อนจังหวะนี้ และเรียบร้อยเลยครับผมเป็นดีมอนครับ
อันนี้ได้ยินไหมครับพี่โฟร์ได้ยินไหมฮะเมื่อกี้หายไปแป๊บหนึ่ง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับมาแล้วครับโอเค
โอเคฮะมาแล้วจังหวะนี้มาถึงจังหวะที่บอกว่าอยู่คนเดียวพอดีใช่ครับอยู่คนเดียวไปก่อนจังหวะเมื่อสักครู่แต่ตอนนี้ผมกลับมาละ
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วนี่ฮะตัวที่สามมาต้อนรับกันอย่างดีนะฮะตัวที่สามของซิมเพิลจากไอซ์ครับ13-5ครับขึ้นดาวไปแล้วอย่างต่อเนื่องกับทางซิมเพิลวอร์ซาเช่4
<laughs> โอเคครับ
นาที 30 วินับถอยหลังตรงนี้ครับต้องเร่งมือแล้วเฮ้ยไปไหนน่ะ
ใช่ครับ
ฮะโอ้โหเหินสุด
โอ้บีกินครับผมจังหวะนี้รีบ
เหินสุด
โอ้โหรีบรีบจริงรีบจริงอันนี้
ใจฮะบอกว่ามาจริงมาจังนะตรงนี้อ้อมท้ายมาครับบริเวณธงบีของซิมเพิลครับอ้อมไกลๆมาร้าโกดังตรงนี้ยังไง
<laughs> โอ้โห
ตรงไหนครับบีกินฟักสนับขึ้นมาก่อนนี่ไงฮะเลยไม่ทันไปไหนนะวิ่งอ้อมไกลไปหน่อยก็โดนมือปืนยิงสกัดเอาไว้แล้วเข้ามาชาร์จรอแล้วฮะไม้พัวนี้คลิกขวารอตรงนี้แล้วเคาะมาหนึ่งเคาะมาเรียบร้อยจากสตาร์เก็บบีกินไปฮะ
แล้ว โอ้โห และเรียบร้อยเลยโอ้ โห ใช่ครับผมและเทรดกลับมาครับเจอเฟเช่ครับโจ๊กและมาเวลเก็บไอและไกโอออกไปครับผมและนำชัยมาคนเดียวแบบนี้จะดีหรือเปล่าครับ วิ่งเข้ามาเดี่ยวๆอย่างนี้มันจะเป็นผลดีหรือเปล่าจากเวฟเช่แล้วมีเพื่อนเข้ามาเสริมมือปืนเข้ามาช่วย แล้วมาพยายามจะล้วงเข้าไปเอาธงครับผม แล้วเก็บแล้วครับเป็นมังกี้เก็บธงให้กับทางเวอร์เช่ครับแต่มันจะเก็บได้ไหมต้องคอยเอาใจช่วย
ใช่ฮะ
อีกทีนึงครับผมน้องโบ๊ท
โอ้โห ใช่ครับนี่ครับพี่โฟครับมีคนพิมพ์มานะฮะ
โอ้โห
caster สู้ๆครับอยากให้อ่านนะโอ้ขออภัยด้วยจังหวะเมื่อสักครู่มันกำลังเดือดๆเลยน่าจะอ่านยากๆหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับที่ให้กำลังใจกันแต่ตรงนี้ครับเข้าสู่เกมต่อก็3คิวไปติดจากชาร์เปอร์เลยว่าเฮ้ยซิมเพิลนะ
ขออภัยด้วยครับ ได้ ครับผม
SP ตรงนี้ไปชาร์เปอร์เฉยเลยแล้วจอนนี่ double kill มาตรงนี้หลุดไปหน่อยนะขออภัยด้วยนะแล้วมาตรงนี้
ครับผม โอ้ ครับผม โอ้โห
13-10ครับเบอร์เช่ค่อยๆเร่งเครื่องตามขึ้นมาแล้วครับกับ3นาทีตามหลังอยู่ตรงนี้ฮะผมบอกเลยว่าได้เสียวๆได้ลุ้นๆแน่นอนครับเดี๋ยวจะไปวัดกันต่อในช่วงไซเดย์ครับวันนี้ยังไม่ได้ดูเลยครับไซเดย์อยากเห็นอยู่เหมือนกันครับ 12 12 ครับเดทแมตช์ยังไงจัดให้ด้วยฮะ
ใช่ครับผมอาจจะเกมนี้ก็ได้นะครับอาจจะมี Final Death เกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าห่างกันแค่ธงเดียวแล้วเวลาเนี่ยเหลือ3 นาที โอ้โห
ใช่ฮะ ทาง Versace ต้องการเป็นแค่1ธง B เท่านั้นครับจากฝั่ง Simple ครับในการต่อเวลาของตัวเองแต่ตรงนี้เหมือนจะ regroup กันอยู่แล้วจังหวะมันดีเหลือเกินเหมาะเจาะไปหมดครับตรงนี้กระโดดมาโชคดีที่มาเชเต้ไม่เข้าสีข้างไปก่อนแล้วตรงนี้ไกลๆนั้นอะไรระเบิดวะนะฮะเป็นเอสโคล่าครับเอาไม้ภูเก็บทางเอสโคล่าเหมือนกันยังไงว่าเก็บตัวเองมาตียังไงวะนะเฮ้ยตีแล้วมันวนกลับมาแอนิเมชันตัวเองหรือเปล่าวะนะ
โอ้โห เอ็นโคล่า ใช่ครับ <laughs> อะไรกันดีครับเนี่ยนะไอครับผมโดนเสาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นบีกินครับเก็บไอออกไปแล้วเอ็กซ์เจเนอรี่ครับผมโอ้ออนไฟต่อเนื่องเก็บโจ๊กเพื่อนตัวเองออกไปด้วยครับผมแล้วไกโอเก็บปีเนียออกไป เสร็จกันไปรัวๆครับผมตอนนี้เวอร์เช่ครับน่าจะยืนคุมเชิงไฟแล้วเอ็กจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โหนี่ฮะ จังหวะเคาะมาเมื่อสักครู่สะใจเหลือเกินครับทาง X Legendary ครับแล้วโดนตามสับอยู่มาเชเต้กระโดดมาอีกครั้งหนึ่งครับรองเท้าสีดำๆตรงนี้วิ่งออกมาแล้วขึ้นมาตรงนี้ครับ reset ตัวเองก่อนหาจังหวะดีๆแล้วก้มลงมาอีกทีหนึ่งโอ้โห2 นาทีตรงนี้ครับแล้วถอยหลังมาต้องการเพียงแค่1ธง B นะครับสำหรับ Versace ครับในการต่อเวลาครึ่งแรกครึ่งหลังตรงนี้ครับอ้อมท้ายมาตรงนี้ก็ตัดภาพมาบริเวณหน้าธง
ใช่ครับ
B ของ Simple ครับยืนรอไว้อยู่นะครับสำหรับ Versace ฮะหาอยู่หาเหยื่ออยู่เพื่อนแล้วนี่ไงเฉียดไปนิดนึงฮะแต่ไม่เป็นไรเรียกรถออกมาแล้วกระจายแยกย้ายกันไป
เอา ใช่ครับแล้วสกายครับไม่เห็นเอ้าใครเก็บธงอยู่เพื่อนจอนนี่เนียนๆเก็บธงอยู่แต่เป็นไม้พูจะทำยังไงครับสกายต้องถอยกลับมาวนหนึ่งทีหลอกไปก่อนหนึ่งทีครับและกลับมาแล้วเขามีเพื่อนมาเติมสาวอีก2คนครับสกายทำยังไงแล้วโดนไม้พูต้องบูทมาจังหวะนี้และเขาเพื่อนเข้ามาหายไปก่อนเลยครับมีกินโอ้โหจอนนี่ครับ เดี๋ยวไหวหรือเปล่าครับสกายแล้วมีเพื่อนเข้ามาช่วยครับ2คนโอ้โห
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะแล้วไหลกันมาตรงนี้ครับบุกขึ้นมา Simple ครับเหมือนจะครองพื้นที่ธงของ Versace ไว้ได้แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มันจะลุกขึ้นมาแอนิเมชันได้ยังไงวะหน้านะฮะเป็นสกายก็ลุกขึ้นมาใส่จอห์นนี่ไปทีเดียวแล้วเป็นคาโรก็เตะทางเอ็ดเวิร์ดไปเพื่อตัวเองไม่เป็นไรครับเราลุกขึ้นมา
โอ้โห
reset มาแล้ว boost มาไกลๆจังหวะนี้แล้วปาดคอไปหนึ่งครั้งสำหรับสกายก็โอ้โหแอนิเมชันจังหวะนี้สวยเหลือเกินบอกเลยว่า
โอ้โห
premium shot premium shot ตรงนี้ตัดภาพมา
ใช่ครับ
ธง B ของ Versace แล้วมาจริงๆก็มาจังๆเลยครับเสมออยู่ 13-3 ครับ 45 วินาทีสุดท้ายของเกมที่ 2 ตรงนี้ครับ
ใช่ครับแล้วทางฟิมเปอร์จะเก็บธงได้หรือเปล่าเอ็ดโคล่าจังหวะนี้จะยืนฝืนเก็บธงเกินไปหรือเปล่าครับเอ็ดโคล่าแล้วโดนเพื่อนยิง ช่วยเอาไว้ครับแล้วสับมาสับจังหวะนี้ยังไม่โดนแล้วไบครับโอ้โหมีปืนคอยสกัดช่วยอยู่ครับผมเอ็ดโคล่าและธงนี้จะได้ไหมเก็บอยู่หรือเปล่าและเรียบร้อยครับเอ็ดโคล่าเก็บธงที่4กับซิมเพิลนำไปเป็น18-13ครับผมโอ้โหใน 20วิสุดท้ายครับ
โอ้ยโอ้ ใช่ครับ แล้วจังหวะนี้ฮะเรียกว่าเหินฟ้าพาธงกลับมาบ้านหาทีมเลยฮะแล้วตรงนี้ยังไงไล่กันมา 2-3 คิวตรงนี้ X Legendary เก็บไปกับนำชัยบอกว่าหงุดหงิดหมั่นไส้อยากหาคนตีเหลือเกินครับบูทมาจังหวะนี้ตีเพื่อนเองก็ได้วะเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วบูทต่อเนื่องไปตรงนี้เป็นปาราก็ไม่พูเก็บทางตุ๋ยไปเหมือนกันแล้วสตาร์ปิดทางเอ็ดเวิร์ดมาแล้วนับถอยหลังมาซิมเพิลฮะชนะขึ้นไปด้วยสกอร์
โอ้โห
18-13 ปาดมาชนะในวินาทีสุดท้ายครับซิมเพิล
Hey, what's up, Shay? Hey, fuck you, be the one that talk my way. พวกกู getting high all day. Fuck มึงไม่wantจะเทียบกู okay. Fuck you, bitch, fuck shit, no brain. Fuck don't hit, don't this, no game. Fuck that shit, that is low name. Fucking shit, no sit, no play.